นะโมตัสสะภะคะวะโต
มังสรณังคัจฉามิ
ทุติยว่า สีเลนะโภคสัมปทา กอบ คุณงามความดีเพื่อเกิดขึ้นกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เป็นองค์ท่านได้ ทรงเสวยผลดี จะได้เป็นตำนาน
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อันนี้จะได้เป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรี สัพเพปุเรนตุสังกปา ยาสถานะโส สุขัง บุญกุศลทั้งหลายที่เราได้มารวมกัน ทำบุญทำกุศลอันนี้เผื่อแผ่เกื้อหนุน จุนเจือช่วยเหลือ
เจ้าวาดวัดชัยมงคลพระอารามหลวง พุทธบริษัทนะครับที่มาร่วมพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ครบรอบ 15 วันนะครับหรือปัณณละสมวาน นะครับ พิธีนะครับทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลได้ ทำนุบำรุงพระศาสนาในถิ่นพระราชทานของ พระบาทสมเด็จทุกๆครั้งนะครับเราก็จะ ได้
ของพระองค์ท่าน ทำให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญมาถึงทุกวันนี้ได้ขาว อย่างเช่นในตอนบ่ายนะครับ